มาทำเนื้อหาน่ะว่าเป็นเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจอ่ะแล้วก็อ้างอิงวารสารวิชาการหรืออ้างอิง paper นอกจากวารสารวิชาการแล้วอ้างอิงวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์ได้ ก็เอาเอาเรื่องราวในเรื่องราวเหล่านั้นแหละมารวบรวมเรียบเรียงแล้วก็อ้างอิงถึงตรงนั้นอันนี้ทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใครแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก นะทำไปเราอาจจะ ทำเป็น อ่าบางอันก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับแพทย์ธรรมก็ได้หรืออีกบางอย่างก็เป็น อาจจะพอทำไปถ้าเนื้อหามันมากไปหนาไป อาจจะมีเนื้อหามากแล้วก็หรืออาจจะย่อหรืออาจจะเป็น ประเด็นเป็นประเด็นไปอ่ะ
เป็นคนที่ทำขนมอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำมาอีกนะครับวันไหนมีก็มาสนับสนุนวันไหนไม่มีก็ไม่ว่ากันรับอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนครับ
เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ อ้าวยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชน เรามาติดอาวุธทางปัญญา ปราบความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิต เรามาอยู่กันที่นี่ก็ จะมีเขาเรียกว่าถ้าภาษาธรรมะเรียกว่าผัสสะเหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบ อยากรู้ว่าคนชั่วมากๆหน้าตาเป็นยังไงไปดูที่รัฐสภา ไปดูรัฐสภา ตอนตอนไหนตอนบ้านเมืองเดือดร้อนหนักๆอะ ตอนบ้านเมืองที่โหเต็มไปด้วยความเดือดร้อนข้าวยากหมากแพงเดือดร้อนแง่นั้นเชิงนี้แปลว่ามีนักการเมืองเลวในรัฐสภาบริหารอยู่ งานที่ยากๆมากๆเลยนะงานที่จะต้องฝ่าทางกันดารทางอันตรายเนี่ย พระพุทธเจ้าจะเรียกหาสองท่านนี้ได้คนใดคนหนึ่งมาก็ได้ท่านใดท่านหนึ่งมาก็ได้ขอมาเติมหน่อยไม่งั้นมันฝ่าไปไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นพระเจ้าเลยเลยให้แยกกันเป็นสองอ้าวยกให้พระศิวลีนั้นโดดเด่นด้านด้านลาภเลิศด้านลาภ
ไปเอาโต๊ะอะ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชร กล้าจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ